สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าที่ช่องสาวบีวคนบ้านป่าเนาะ กะสบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเด้อ สบายดี FC ทุกๆ ท่านเนาะ หรือว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทย พ่อแม่พี่น้องชาวอีสาน หรือว่าทางต่างประเทศ สาวบีวก็ขอกราบสบายดีและสวัสดีทุกๆ ท่านเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าเนาะพี่น้อง แดดกะสองมื้อแล้วเนาะ เมื่อวานนี้สาวบีวว่าสิลงมือเกี่ยวข้าวพี่น้อง แต่พังก่อนเนาะ แล้วมื้อนี้ก็ยังแดดพี่น้อง สาวบีวก็เลยจ้างคนเกี่ยวข้าวหั้นแหละพี่น้อง ได้หลายคนเติบเนาะ กะสาวบีวเฮากะมาแต่ตลาดพี่น้อง มาแต่ซื้อเครื่องเฮ็ดกินให้ทีมงานเพิ่นหั้นแหละพี่น้อง กะน่าสิแล้วมื้อนี้พี่น้อง แล้วโตข้าวสุกเนาะ บ่แม่นว่าแล้วเบิดท่งเนาะ แต่ว่าสาวบีวกะ เฮากะมาแต่ตลาดแล้วกะเฮ็ดกินเมี่ยนพี่น้อง เดี๋ยวสาวบีวก็สิลงไปถ่ายตอนอันเพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะ สาวบีวก็ยังบ่ได้เกี่ยวดอกพี่น้อง เพราะว่าสาวบีวสิถ่าคนตอนแลงเนาะ เพราะว่าตอนแลงสาวบีวก็สิได้คน มื้ออื่นก็สิปั่นหั้นแหละพี่น้อง ปั่นปบฝนหั้นแหละเนาะ ย้านฝนเพิ่นยังสิมาอีกหั้นนะ แต่ข้าวข่อยก็ลงเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย แบบฮวงมันอยากดอกอีหยังเลยเนาะ เดี๋ยวสาวบีวก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งทีมงานเพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะ เกี่ยวข้าวสามัคคีหั้นแหละพี่น้อง กะเพิ่นกะยังหลายๆ คนเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เกี่ยว บ่มีเวียกหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่ได้ไปไสเนาะ อยู่แต่ในบ้านพี่น้อง ก็เลย เพิ่นก็ได้มาเกี่ยวข้าวรับจ้างหั้นแหละพี่น้อง กะสาวบีวก็สิพาพี่พาน้องลงไปเลยเนาะ ตอนนี้สาวบีวก็ต้มอันเอ็นสิแกงสู่เพิ่นกินหั้นแหละ ทีมงานกินหั้นแหละพี่น้อง เดี๋ยวสาวบีวก็สิพาพี่พาน้องลงไปเลยเนาะ นี่สิเป็นหม้อต้มเอ็นเมี่ยนพี่น้อง ต้มไปเปื่อยๆ แล้วก็แกงใส่หมากฟักทองหรือว่าหมากอึเฮาหั้นแหละพี่น้อง โอ้ มื้อนี้ก็แดด แดดสองมื้อแล้วแหละ เมื่อวานนี้ว่าสิลงมือเกี่ยวพี่น้อง ก็เลยพังเบิ่งอีก ก็เลยบ่ได้ตก เมื่อคืนนี้ก็เลยลงมือเกี่ยวเนาะ แน่บ่าวดำไห้ นี่ก็สิเป็นอันอาหารการกินของทีมงานนั่นแหละ ซื้อมาให้เพิ่นกินพี่น้อง มีน้ำแดง น้ำเขียวเนาะ แล้วก็ข้าวจี่พี่น้อง กระถางน้ำก้อนเนาะ เมนูของเฮาก็ตำบักหุ่งเนาะพี่น้อง นี่อาดำ น้องสาวเต้ยพี่น้อง สาวเต้ยก็มาคือกันเนาะ ไปนะแม่จ้ะปะ เพิ่นติดค่อยพี่น้องเอ้ย ให้เด้ๆ เพิ่นสิมาแล้วค่ะ อยู่นำเอื้อยหั่นล่ะ เพิ่นก็มาพี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้เกี่ยว ไห้นำเราอยู่หั่นแล้ว เพิ่นติดข่อย อยู่นำเอื้อยหั่นล่ะครับ เพิ่นไห้นำ เดี๋ยวสาวบีวก็สิเกี่ยวประมาณห้าหกไฮ่นี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็สิเกี่ยวคือกัน แต่ว่ามันหญ้าหลาย มันสิดอกแฮงอันนี้เนาะ อันนี้สิเป็นข้าวงันพี่น้อง ข้าวงันสามไฮ่ใหญ่เนาะ แล้วก็ใส่ข้าวดอกันหั่น หน้าโคกก็เริ่มเหลืองแล้วแหละพี่น้อง สาวบิวกะบ่ฮู้ว่าได้ทีมงานจักคนเนาะ เพราะว่าสาวบิวไปตลาดมื้อเช้านี้ เดี๋ยวสาวบิวก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะ ไปสิถ่าคนมื้อแลงพี่น้อง เด้ อีพ่อละปลูกมันต้น มันสำปะหลังอะไรพี่น้อง ปลูกก็ปลูกใส่คันแทนา ยังสองไฮ่ก็แล้ว ไฮ่ที่สามเพิ่นกำลังเกี่ยวสิแล้วพี่น้อง ข้าวบ่ได้หลายดอกนา 6 ไฮ่หนึ่งเนาะ เกี่ยวไฮ่นี้แล้วก็ไฮ่โตที่สาวบิวย่างมาแล้วก็แล้วพี่น้อง ก็เบิดโตสุกเนาะบัดนี้ ก็มีแต่นาโคก นาโคกก็กำลังเหลือง ประมาณทิตย์ปลายก็เกี่ยว ตอนนี้เพิ่นก็เกี่ยวเนาะพี่น้อง ได้สามไฮ่ สี่ไฮ่ละ ไฮ่ที่สี่กำลังเกี่ยว ได้หลายเติบพี่น้อง 2 4 6 8 10 12 14 16 18 18 คนพี่น้อง แดดแฮงๆ บ่าวต๊อกเพิ่นก็มาได้พี่น้องเอ้ย เฮาก็เห็นหน้าเห็นหนวดเพิ่นนะ
หนวดดอก
เพิ่นหาเกี่ยวแต่แถวฮ่มบ่าวต๊อกพี่น้อง ไผเด้สิตำบักหุ่งมื้อนี้ ไผฝีมือดีตำเด้อ ไผรู้สึกว่าตำแล้วแซ่บตำแล้วเด้อ คือเจ็บแอวล่ะต๊อก คือเจ็บแอวนี่แหละเกี่ยวข้าว หมดมัน บักดำไห้นำ
น้ำรู้นี่อัดได้ก็บ่อยู่ตอก บ่นะแต่ข้าวแต่มันบ่ได้นะ มันตายบ่ได้ตีบอันนี้ฮะ มันแค่ก็เกิดใหม่
ลุกจนบ่ได้บ่ ไปก็บ่เป็นบ่
บัดมาเกี่ยวยังย่างน้ำอีก
ดำก็มันหล่นครับ ตอนนี้บ่หล่นปานใดดอก ตอนนี้
ดำก็ฝนตกพร้อมบ่ยาย
นี่เพิ่นสิเฮ็ดเป็นประดับเนาะพี่น้อง เฮ็ดเป็นกำไผกำมันเนาะ บ่ได้กองเป็นพอนใหญ่เนาะ ย่านมันบ่แห้งหั้นแหละ เพราะว่าสิฮุบเลย เพราะว่าหมากมันห่าวแฮงเลยพี่น้อง มันสุกก่อนเบิดแถวนี่พี่น้อง เพราะว่าประมาณเป็น 2 เดือนปลายแล้วมั้ง เท่าแต่มันเป็นข้าวเตี้ยแล้วมันบ่ล่มอะไรพี่น้อง แต่ฮวกมันก็อยากดอกเบิดแหละ ให้พรถี่ขนาดพี่น้อง ให้นี่ใหญ่กว่าหมู่มั้ง น้ำเขาก็เบ่งลง งัวอีพอว่า ใกล้สิแล้วแหละพี่น้อง ยังสองไฮ่หนึ่งเนาะ สองไฮ่น้อยแล้ว แล้วก็เบิดบัดนี้ ก็รออีก รอให้มันสุก
บ่แม่นยา พวกเชื่อเอามาเลย ซองหนึ่งมันกำหนดให้เก้าไหล ซองหนึ่งมันมีประมาณจักบ่วง 30 บ่วง หรือ 40 บ่วง บ่วงละ
มันเต็มซอง มันเต็ม
โอ้ กระเพงลาย บ่วงละ บ่วงละ โอ้ กระเพงลาย บ่วงละ บ่วงละ 20 ลิตร ซื้อมาสามกล่อง
เพิ่นก็มาเกี่ยวหลายคนอยู่เนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เกี่ยวหั้นแหละ เพิ่นก็บ่มีเวียกเฮ็ดเนาะก็บ่เกี่ยวข้าวรับจ้างอะไรพี่น้องเพราะว่าไปไสก็บ่ได้อยู่แต่ในบ้าน ตอนนี้เพิ่นก็เกี่ยวยับเข้ามายับเข้ามาเนาะพี่น้องใกล้สิแล้วอีกไห่หนึ่งแล้วเนาะ ก็ยังอีกสองไห่เนาะพี่น้องน่าสิแล้วอยู่เนาะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวบิวก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเมสบิวเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไป ก็ยังซองไห่นี่แหละพี่น้องในไห่คือสบิวให้เบิ่งนี่เนาะแล้วก็ไห่นั่น
ตีกันมือน่ะผมตีกันให้คักแล้ว ก็สองคนกับเพิ่นนี่บอกยาอย่าจากยา ตาเล็งตาลายมันก็อยากให้แล้วเนาะ บีบคอก็ว่าดิ้นก็บ่ได้ ตัวเองก็ได้ คนบ่ผิดยาเนาะ <laughs> สู้บ่ได้นี่เจ้า บีบคอตีก็บ่ได้เซ็ตตายแล้วกูว่าเนี่ยวะ
<laughs>